ดูลูกสวยๆชัดๆนะคะเดี๋ยวเด็ดเอากิ่งนี้ เราจะเด็ดเอากิ่งนี้เราจะกินต้นนี้นะคะประจำ เดี๋ยวเราจะไปสั่นเขานะขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเวลาเก็บแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาเก็บเกาลัดนะคะ เกาลัดกลางหมู่บ้านดูนก นกนก นกดำ อ้าววิ่งไปแล้ว บินขึ้นต้นไม้ นี่เรามาถ่ายต้นเกาลัดให้ดูนะคะ วันนี้อากาศดีหน่อยนึงเนาะ โอ้ดูต้นนู้นดกว่ะ ดกนะคะ มือไม่นิ่งนะคะ เพราะว่าเดิน ซ้ายขวาซ้ายขวา ดูสิมีร่วงหรือยังรอบนี้ นี่เรามาถ่ายรูป อุ้ย เขาก็จะร่วงตามลมนะคะ ดูลูกเกาลัดสิโอ้อยากเก็บจังเลย พามาเก็บเกาลัดนะคะ เราพาดูต้นเกาลัดเนาะ เกาลัดกำลังเริ่มแก่นะคะ อันนี้ต้นอยู่กลางหมู่บ้านนะคะเรามาเก็บประจำเนาะ เกาลัดกำลังสูดูลูก ดูลูกเกาลัด มีคนเดินหมาเดินอะไรอยู่นะเนี่ยต้นนี้จะสุกก่อนเพื่อนทุกปีนะคะ ดูต้นนี้ สุกก่อนเพื่อนทุกปีนะคะ ต้นใหญ่นะคะเกาลัด มีอยู่สามต้นนะคะ เดี๋ยวหาเก็บลูกเกาลัดให้ดูเนาะ เราก็จะรอเก็บลูกเขาร่วงนะคะ นี่ลูกเขาร่วงอย่างนี้นะคะ อันนี้ลูกร่วง เสียงเขาร่วงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่นะคะ โอ้ย เดี๋ยวเอาแมสใส่กระเป๋าเดี๋ยวเจอขี้หมา เจอขี้หมานี่แย่เลย ขี้หมานี่เหม็นนะคะ นี่นะคะ ลูกเขาร่วง ลูกเขาก็จะร่วงตามพื้นนะคะ ลมแรงก็จะหล่นเร็ว ลมมาแรงก็จะร่วง ตุบตับตุบตับตุบตับ รีบเก็บรีบกลับนะ เดี๋ยวคนอื่นเขามาเก็บด้วย อยากได้แต่ลูกร่วงใหม่ๆนะ วันนี้เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะมาถ่ายคลิปสั้นๆให้ดู คลิปเก็บเกาลัดนะคะ เราก็จะเก็บตามพื้นมีคนเดินนะ หมู่บ้านคน เราก็จะเก็บตามพื้นประมาณนี้นะคะ คนมาเก็บเยอะ ดูมีรอยคนเก็บแล้ว เขาเพิ่งจะร่วงนะคะ เพราะว่าช่วงเช้ามีคนเก็บไปแล้ว ลูกเล็กกับปีนี้ ช่วงเช้ามีคนเก็บไปแล้วนะคะ ต้องรอ ต้องรอช่วงบ่ายๆนี่ลองเก็บ อันนี้พอได้กินเนาะ ชอบแต่ต้นนี้ ต้นนี้ลูกใหญ่ ต้นนี้ลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่มาก ลูกอ่อนๆ อยากเก็บมากเลยลูกอ่อนๆ อุ้ยปักมือ โอ้ยอยากเก็บ ดูลูกนี้ดิ ใหญ่มาก ปักมือ ทำไงจะเอาได้ หักไปทั้งใบเลยดีไหม โอ้ยอยากได้มากเลยลูกนี้ เดี๋ยวเราจะตีเอาลูกนี้นะคะ เนี่ยเราเด็ดเขาลงมานะ เขาปักมือเรา เราจะเอาออกไป โอ้โห ลูกสวยมากเลย เราอยากได้ลูกนี้เนาะ จะพาจะพาไปเดินฝั่งนู้นนะคะ เราจะพาเดินไปดูต้นนู้นนะคะ ต้นแถวนี้มีอีกสองต้นคนละพันกันนะ เขาเริ่มร่วงแล้วแต่รู้สึกว่าเม็ดเขาเล็กนะปีนี้ ปกติเม็ดจะใหญ่ อันนี้เม็ดเล็ก หรือว่าเรามาไม่ทันเนาะเพราะว่า คนเขามาส่งลูกหลังจากส่งลูกไปโรงเรียนเสร็จ เข้าเรียนเสร็จนะคะเดินกลับเขาก็จะเก็บ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกปีนะต้นนั้นสามต้นนั้น เพราะว่ามันอยู่ข้างๆโรงเรียนนะคะเขาเดินออกไปนิดเดียว เป็นโรงเรียนประถม เราส่งลูกมาโรงเรียนเราก็เก็บประจำแต่ตอนนี้เราย้าย ย้ายหมู่บ้านเนาะ อยู่ในเมืองเดียวกันแต่ย้ายไปอีกคนละที่ โอ้ดู ดูกระรอกกระรอกก็มากินนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้อู้ต้นนี้แก่จัด เห็นไหมคะ ต้นนี้แก่จัดนะ แต่ว่าต้นนี้ทุกปีเขาก็จะไม่มี เขามีลูกนะแต่เขาไม่มีเม็ด เขาไม่ โอ้โห หรือว่าเรามาไม่ทัน คนละพันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเม็ดเขา เผื่อเขาร่วงมา ไหนกระรอกมาเกะยังโอ้ยนี่ กระรอกยังอยู่นะคะถ่ายกระรอกให้ดู ดูกระรอกนะคะ ถ่ายกระรอกให้ดูเนาะ โอ้ยกระรอกมากิน ดูเม็ดใหญ่เลยกระรอกกัดโอ้เม็ดใหญ่มากเลย ดูได้แล้วไปแล้วนู่น หายแล้วนู่น ได้แล้วไปแล้ว อ่ะกระรอกไม่กลัวคนนะคะ ไหนดูดิ ไอ้เม็ดนี้ กระรอกเอาไปเมื่อกี้เม็ดใหญ่กว่านี้นะนี่กระรอกเอา เม็ดอย่างใหญ่เลย เม็ดกระรอกไปเม็ดใหญ่เลยนะคะ อันนี้ กระรอกเขาก็มากินเนาะ ตอนนี้แย่งกับกระรอกเนาะ วันนี้เรามาแย่งกระรอกเก็บนะคะ ในต้นนี้ คืออีกต้นไหนจำไม่ได้ละ หมายความว่าต้นนี้สุกก่อนเพื่อนนะคะ ดูรอย โอ้ เนี่ย เขาสุกจนเขาร่วงหมดแล้วนะคะ วันนี้เขาสุกจนเขาร่วงหมด เขาร่วงหมดแล้วนะคะ ดูเม็ดเขาใหญ่ พันธุ์นี้น่าปลูกนะ เก็บไปปลูก มีแต่รอย หมายความว่า หล่นสุกตั้งนานแล้วนะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว จนเขาเก็บไปหมดแล้ว นี่เรามาไม่ทันอีกนะคะ ต้องตีนเคลียร์นะ เม็ดเขาออกมา เม็ดใหญ่นะคะ เม็ดเขาจะใหญ่นะคะ เม็ดเขาจะใหญ่ๆ นี่อีกเม็ดหนึ่ง หล่นตุ๊บนี่ก็ลอกวิ่งเลย ลอกวิ่งเร็วกว่าเราอีกเนาะ อันนี้ก็มาไม่ทันนะคะเพราะว่า เขาร่วงหมดแล้ว ไม่ทันนะเขาต้องตื่นแต่เช้ามาเก็บเนาะ เรามาสายนะคะเรามาตอนเที่ยง เราถ่ายต้นให้ดูนะคะ อันนี้ก็บนใบหนา อันนี้ก็ใบหนานะ แต่โอ้ มีอยู่แค่ตรงถนนไง นี่นะคะสองลูก นี่กันนี้ อันนี้อยากเอาไปปลูกเหมือนกันนะ มัน ใส่รวมกันแล้วแยกไม่ออกหรอก โอ้ยเหลืออยู่มุมนี้นิดหนึ่งนะ เหลืออยู่มุมนี้นิดหนึ่ง ร่วงจะหมดละ แต่คงไม่ทันกระรอกนะคะ ต้องมาแต่เช้า ถ้าเช้าก็ต้องมาตีสี่ตีห้าเลย เช้าต้องถึงนี่เลยนะถ้าใครจะเก็บ เดี๋ยวเดินไปต่อนะคะ มีอีกสามต้น เดินไปต่อเนาะ แล้วก็เดินกลับขึ้นรถเขตนี้ หมู่บ้านนี้ก็จะเป็นทรงนี้ทั้งหมดนะคะ โอ้ย เนี่ยหน้าหนาวก็มา ใบไม้ร่วงนะคะ เข้าหน้าใบไม้ร่วงนะเดือนกันยาตุลาพฤศจิ หมู่บ้านแถวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เงียบสงบนะคะ ไม่มีไม่ค่อยเสียงดัง ช่วงนี้ก็ออกไปทำงานกันหมดบ้านก็จะเงียบนะคะ มาใหม่ๆ อยู่เหมือนป่าช้าเลย นี่ตาสองตาเดินมา เนี่ย ชื่อป้ายเดินนะคะ ชื่อป้ายเดิน ใครจะไปไหนมาไหน เราไม่ถ่ายคนนะคะ ถ้าเห็นคนก็จะต้องตัดคนออก ถ่ายคนไม่ได้เนาะละเมิดสิทธิ์เขา เขาเห็นเราเขาก็หลบเหมือนกันนะ ดูต้นไม้นี่สีแดง ข้างหน้าจะมีอีกสามต้นนะคะ ไม่รู้จะทันใครหรือเปล่า ถนนใหญ่นะคะนี่ติดถนนใหญ่ อันนี้ก็เริ่มแก่ แต่ยังไม่ร่วง นี่เริ่มแก่นะคะ ดกนะคะ แก่จัดเลย อันนี้แก่จัดนะแต่ยังไม่ร่วง ไปดูข้างล่างนะคะ ว่าเขาร่วงบ้างไหม โอ้อันนี้ยังไม่ร่วงเลย อันนี้ยังไม่ร่วงเลยนะคะ ยังไม่เห็นมีรอย เม็ดร่วงเลย อันนี้น่าจะอาทิตย์หน้าเนาะ ที่จะร่วงหมดก็ก็เริ่ม แต่เริ่มแก่จัดเริ่มแดงแล้ว ยังไม่มี ยังไม่เห็นร่วง ดูนี่ เขาทำเหมือนชาวบ้าน เพิ่งทำนะคะเพิ่งทำปีนี้ เรามาที่นี่ห้าปีแล้วเนาะ เรามาอยู่เรามาอยู่เมืองนี้ห้าปีแล้วเรามาเก็บตั้งแต่ปีแรกเนาะเพราะลูกเราได้โรงเรียนที่นี่ โรงเรียนไกลบ้านเราย้ายกลับนะคะ หมู่บ้านก็จะประมาณนี้ ดูเพิ่งเห็นนะคะ มีอยู่สามต้นนะคะ ป้ายรถเมล์ด้วยนู่นป้ายรถเมล์นะคะ ป้ายรถเมล์ลงเก็บเลย ไม่มีเราเดินกลับไปที่รถเราเนาะ ยังไม่ร่วงนะ ไม่ร่วง หมู่บ้านเขาก็จะประมาณนี้นะคะ ทั้งหมู่บ้านเลยเนาะทั้งโซน โซนนี้เมืองนี้ อันนี้ต้องรีบเดินกลับนะคะ เพราะว่าจอดรถไกล อยู่ที่หน้าโรงเรียนลูก โรงเรียนเก่าลูก อยู่แบบเงียบสงบนะคะ คนข้างหน้า ใส่เสื้อ สะท้อนแสง เดินส่งไปรษณีย์ นี่หลังต้นไม้เนี่ยนะคะ เพื่อนเราเคยอยู่เนาะ เพื่อนลูกสาวนะคะเมื่อก่อนเรียนด้วยกัน เขาจะเป็นคนพามาเก็บเกาลัดนะคะ เราถึงรู้ว่าที่นี่ ก็มีเกาลัด อันนี้เป็นหลังบ้านค่ะฝั่งนี้ หลังบ้านทำชิงช้า ลูกนั่ง เราไปถ่าย ในเขตพื้นที่เขาไม่ได้เนาะ ถ่ายในที่สาธารณะได้ เพราะไม่งั้นเราจะโดนลิขสิทธิ์ เราจะโดนละเมิด ปรับแพงด้วยนะคะ มีคนเดินผ่าน เสียงดังจริงจริงจริง แถวนี้ก็ชอบทำชิงช้านะ ดูนี่ก็มีอีกอันนึง ทำชิงช้าแบบบานๆนะ นี่เราเดินกลับมา ต้นเกาลัดต้นเดิมเรานะคะ อันนี้แดดออกหน่อยนึง ต้นกระรอกกินเมื่อกี้นะคะ เดินมาที่เดิม เมื่อก่อนเดินไม่กล้าเดินนะ ทั้งอายเขา เจอลูกหนึ่งนะคะเพิ่งร่วง ไว้ไปปลูก ไม่กล้าเก็บไม่กล้าเดินอายชาวบ้าน พอเดินบ่อยๆ ก็จะเจอคนที่มีอายุนะคะ เขาจะแนะนำว่ากินได้เก็บได้นะ ถ้าหนูอยากกินอยากเก็บ กินได้เก็บได้ เราก็ ค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆเนาะ หลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่ม เก็บข้าวนานๆหลายปีก็ไม่อายแล้วนะคะ อยากมาเก็บตอนไหนก็มาเก็บ เพราะว่าเขาไม่ได้ห่วงไม่ห้าม นี่นะคะลูกใหญ่ๆอย่างนี้หวานนะคะ อย่างนี้ลูกจะหวาน นี่ลูกจะหวานมาก เอาไปปลูก อยากได้พันธุ์ อยากได้พันธุ์ต้นนี้ เดินมาเดินไป เขาก็จะร่วงตามโอ้ เอาเหยียบเอามีนี่ นี่ดูลูกเดี๋ยวนี้ อันนี้เหยียบเอานะคะ นี่ลูกใหญ่นะ ก็เลยเหยียบนี่ เหยียบ ถ้าเหยียบไปโดน เต็มเต็มที่ยังไม่ได้แทะ ก็มีอยู่นะ บางทีเขาร่วง เขาไม่กระจาย ไหนลองเดินเหยียบรอบนึงดิ ที่ที่สวนเรานะคะเรามาเก็บอย่างนี้แหละ ปีนั้นเรามาส่งลูกเราก็มาเก็บทุกวัน ไม่ได้ตั้งใจเก็บนะเพราะว่าเดินผ่าน เดินผ่านเห็นก็เสียดายมันเนาะก็เก็บอู้ นี่ ที่เราเดินผ่านเมื่อกี้นะคะ สองลูกสามลูกเท่านี้ ลูกใหญ่ๆก็เพิ่งร่วงนะคะ เก็บได้ไหมวะ ต้องใจเย็นๆเนาะ เพราะว่าเขาเป็นหนาม เราก็จะแย่งกระรอกกินนะคะ เดินวนมาวนไปเดี๋ยวก็เห็นเองแหละ นี่ก็เพิ่งร่วงใหม่ๆก็ลอกเอาไปกิน โอ้มีนี่ว่ะ นี่ อันนี้ก็ลอกเอาไม่ได้ ก็เหลืออยู่มุมเดียวนะต้นนี้ เหลืออยู่มุมตรงนี้ โอ้อันนี้ลูกใหญ่นะไม่ต้องเหยียบนะคะไม่ ไม่ได้ มารยาทไม่ดีนะ แต่ความจริงของเกาลัดคือต้องเหยียบเอานะคะ เราต้องใส่รองเท้าหนาๆมาเพราะหนามเขา หนามเขาใหญ่เอ้ยหนามเขาปักมือ เดี๋ยวเราก็จะเหยียบเอานะคะ นี่ โอ้ลูกนี่ อย่างนี้อร่อยนะคะ อย่างนี้จะอร่อยสุดเลย อร่อย เดินเหยียบ บางคนที่ไปเจอ บางวันนะคะ เราอาจจะมาเจอคนใจดี หาไม้ให้เราต่อยก็มีนะ หาไม้ให้เราสอยเอาอะ เราเคยเจอนะคะเขาใจดี หาไม้มาให้เราสอยเอาเลย ฝรั่งเขาไม่ค่อยกิน ฝรั่งเขามารยาทดี เราจะไปซื้อของในห้างกิน โอ้ยอันนี้ลูกเล็ก แต่อยู่โซนนี้ พี่ไปรษณีย์คนนี้ก็ พอๆกับเรานะ โซนโลกของบ้าน ที่ไปรษณีย์ก็เดินรอบหมู่บ้านมันเรา บอกว่าเดิน อยากทักก็ทักนะคะไม่อยากทักก็ไม่ต้องทัก อยู่ที่นี่ก็แล้วแต่คุณเลย เราก็เคยเจอนะบางทีเราอยากทักเขาเราก็เดินไปทัก ทักแล้วเขาคุยดีด้วยก็ได้ไม่คุยดีก็ได้ไม่ทักคืนก็ได้ เราเจอทุกรูปแบบแล้วนะคะเราก็ทำทุกรูปแบบแล้วเหมือนกัน ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวข้างบนนิดนึงนะ ต้นนี้จะร่วงหมดละ ดูไม้มันค้างแล้วนะ มีคนเคาะมันนะ ไม้มันค้างอยู่ เราจะเดินไปต้นสามต้นฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็เดินกลับรถเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกการติดตาม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ